ชีสมาเยิ้มๆหัวหอมหน่อยเฮ้ย ยี่สิบคูณสิบห้าก็พอได้อยู่เพื่อน เกมนี้ไม่เชิงเกลือนะคะ พอใช้ได้อยู่นะ พอได้กำไรหยิบยืมสักนิดนึงก็ยังดีนะคะเพื่อนจ๋า ตอนนี้เราได้มา สามร้อยกว่าบาทแล้วนะคะสามร้อยหกบาท อัน เกมนี้มีหมุนถึงสิบรอบ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้คูณห้าสิบหรือเปล่า ก็มาดูกัน โอ้โหสามบาทคูณห้า ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกมมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนจ๋าเป็นเกมของค่าย พี จี Slot เนาะใครนะคะอยากจะมาลองลุ้นคูณ ห้าสิบ ในการหมุนฟรีในเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ดูก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ บอกเลยว่าคูณโคตรโหดถ้าถ้าแตกแล้วคือแจกเลยนะ เกมนี้ใครนะคะอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อนจ๋าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ใครนะคะอยากจะเอาสูตรจาวิทไปใช้อยากจะเข้ากลุ่มโมนาไทม์ติดต่อสอบถามแอดมินได้เลย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือจะร่วงก็เอาใจช่วยด้วยกันแล้วกัน มาเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า วันนี้เอาทุนมาแค่ สามร้อย บาทนะเพื่อน วันนี้จะมาเล่น bet สิบสอง บาทพอนะคะ จะเล่นยาวจนกว่าเราจะพึงพอใจกับกำไรที่เราได้ เกมนี้ scatter สามตัวเข้า free game มีคูณให้ ถ้าเราเข้า free game แล้วนะคะ มันจะมีลุ้นคูณ ห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองหมุนรอบแรกกันเลยดีกว่าเนาะ สัญลักษณ์ก็ประมาณ แปด ตัวนะคะ ถึงจะได้เงินรางวัลนะคะ โอ้โห ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะได้เข้า free game เลยหรือเปล่า เพราะว่าเราได้ scatter มาสองตัวเรียบร้อยเพื่อนจ๋า เฮ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห สวยงาม เรียบร้อยเพื่อนเล่นไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ได้เข้ารอบหมุนฟรีไปเลยนะ โอ้โห ดอกนี้คูณสิบห้าสวยนะ ชีสมาเยิ้มๆหัวหอมหน่อย เฮ้ย ยี่สิบคูณสิบห้าก็พอได้อยู่เพื่อน เกมนี้ไม่เชิงเกลือนะคะ พอใช้ได้อยู่นะ พอได้กำไรหยิบยืมสักนิดนึงก็ยังดีนะคะเพื่อนจ๋า ตอนนี้เราได้มา สามร้อยกว่าบาทแล้วนะคะสามร้อยหกบาท อัน เกมนี้มีหมุนถึงสิบรอบ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้คูณห้าสิบหรือเปล่า ก็มาดูกัน โอ้โหสามบาทคูณห้าได้สิบห้าบาท เฮ้ย คูณยี่สิบมาว่ะ โอ้โห lobster กับไข่เรียบร้อยฮะ หัวหอมกับกับนมนะ โอ้โห กล้วย banana เพื่อนจ๋า เรื่อยๆ โอ้โห เก้าสิบสี่คูณยี่สิบ จัดปุย ถือว่าใช้ได้นะคะ ไม่น่าจะเกลือ ใครอยากจะมาลองเกมมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตก็มาลองดูได้เพื่อนจ๋า เกมค่าย พี จี ถือว่าแตกโหดอยู่นะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพื่อน ต้องมาลองดูนะคะ ใครนะคะอยากจะเอาสูตรจาวิทไปใช้กับเกมนี้ก็มาลองดูได้เพื่อนๆจ๋า ไม่เสียหาย แต่วันนี้ไม่ได้เอาสูตรมาแบบ มาเปิดให้เล่นให้ดู คือแบบชอบแบบ เล่นเลยอะไม่ไม่ไม่อยากลองใช้สูตรดู ใครที่อยากได้ตัวเสริม เทคนิคเสริมก็เอาสูตรไปใช้ดูได้ แต่สูตรเนี่ยจะเป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเล่นเท่านั้นนะเพื่อน เงินรางวัลซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท โอ้โห ก็พอได้อยู่ อุ๊ย คูณห้า เฮ้ย เรียบร้อยฮะ คูณห้ามา สิบสองคูณห้า ก็ได้เยอะอยู่นะ ทุนสามร้อยได้กำไรคุ้มอยู่ โอ้โห สองพันเจ็ดร้อยนะคะ สิบหมุนฟรี เงินรางวัลรวม สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เพื่อนๆรับรางวัลไปเลย บอกเลยว่าแตกง่ายมากเกมนี้ เพื่อนๆ มาหมุนไปสิบสองบาทเหมือนเดิมนี่แหละ อุ๊ย อย่าบอกนะรอบนี้ก็เข้าอีก สวยงาม จะบอกว่าเกมบั๊กก็ไม่รู้นะว่ามันบั๊กจริงหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นแห่มาเล่นเกมนี้กันหรือยังนะคะ ต้องมาลองดูเพื่อนๆจ๋า โอ้ย lobster ร้อยยี่สิบ คูณห้า โอ้โห น่าจะคูณโหดหน่อยก็ยังดีเนาะ โอ้โห ใช้ได้นะคะเพื่อนๆนะ ใช้ได้เกมนี้ หกร้อย บาท เพื่อนๆจ๋า หกร้อย บาท ก็ได้กำไรโคตรคุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวจบฟรีเกมนี้พอเลยดีกว่าเนาะ โอ้โห คูณห้าสิบ สวยงาม สวยงาม เอาสิ โอ้โห สี่สิบแปด คูณห้าสิบ ในที่สุดนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็ได้คูณที่เราต้องการนะคะ บอกบอกเลยว่าถ้าแจกโหดอะตัวคูณก็จะโหดไปยิ่งกว่าเนาะเขาก็จะคูณเท่ากับเงินรางวัลที่เราได้เนาะ โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะเกมนี้ โอ้โห ระดับเงินรางวัล super mega นะ สองพันสี่ร้อย บาทถ้วน เฮ้ย ถือว่าสุดนะเกมนี้ ต้องมาลองแล้วเพื่อนๆจ๋า โอ้โห คูณสิบห้า ได้ไข่ อือหือ สี่สิบห้า บาท โอ้โห รู้สึกว่าเราได้คูณหนักแล้ว ตัวอื่นๆก็ไม่แจกแล้วนะ โอ้โห หกบาทคูณเจ็ด สี่สิบสอง โอ้โห สปินสุดท้าย อื้อหือ โอเค เดี๋ยวเราจะพอเลยดีกว่าเนาะ สิบหมุนฟรีเงินรางวัลรวมรอบนี้นะคะ สามพันแปดสิบเจ็ด บาท ถือว่าเราได้คูณห้าสิบเรียบร้อยนะคะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครอยากจะมาลองเกมมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตของค่าย พี จี ดู มาลองดูได้เพื่อนจ๋า ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกัน ขอตัวลาเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย